ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับ
อันนี้
สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ
ผมผ่านมาเจอพอดีนะฮะนี่ช่อง YouTube ก้องสุริยาชาแนลกับช่องบ่าวถิน เขาก็รักกันดีนะฮะนี่เขาก็รัก
ครับสวัสดีครับ ทั่วไทยนิว
เขาก็รักกันดีนะฮะนี่ฮะตาจันเอาอะไรมาให้ฮะ
สมชายคุณสมชายอ่าสวัสดีพี่ก้องสวัสดีครับขอบคุณที่ทักทายกันนะครับขอบคุณมากนะครับ
เออ เออเขาก็รักกันดีเนี่ยนะเอ๊ะทำไมมีข่าวมาไม่ดีเดี๋ยวผมต้องไปแก้ข่าวนะฮะ
แก้ข่าวแก้ข่าวเรา
โอ้ตายแล้วฮะอย่างงี้เนี่ยฮะนี่นี่เขารักกันดีเขารักกันดีไหม
รักดีครับ
เขาก็รักกันดีนะแล้วทำไมมันมีข่าวอย่างนี้กันมาเออเอ้าฝากนะฮะท่าน
คุณจันเอาแก้มมาหอมหน่อยดิ เอาแก้มมาหอมหน่อย
ขอแก้วด้วย
ผู้ชมฮะทั่วไทยนิวจะนำเสนอนะฮะเขารักกันดีนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
พี่พี่พี่มาเนี่ยตั้งใจมารับใช้หลวงปู่นานไหมครับจริงๆแล้ว
ไปเรื่อยๆนะเท่าที่เรา
เรื่อยๆยังคือยังไม่ได้อยากไม่ได้ตั้งใจว่ามาอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วกลับ
ต้องไป ต้องไปถามแม่บ้านด้วยถ้าผมพูดคนเดียวมันไม่เชื่อเนาะใช่ไหม
<laughs> ครับแต่แต่สรุปก็คือพี่ไม่ได้มีกำหนดกลับมารับใช้หลวงปู่เรื่อยๆ
เออ ยังไม่มีกำหนดนะยังไม่มีกำหนดที่จะกลับนะครับนะ
และตอนนี้เนี่ยเอารถกระบะมาอยู่ในขบวนขนของให้หลวงตาไปของเนี่ยต้องบอกว่าเราเอา เอาไปถวายพระถูกไหม
ใช
อ่า
่โอ้
ก็ต้องบรรทุกไว้นะครับไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ
ไม่มีปัญหา
โอ้ยมีข่าวลืออะไรเยอะแยะมากมายแล้วนี่ฟังจากเจ้าของรถครับ
โอเคนะอย่าไปเป็นประเด็นนะครับเนาะ
ครับครับผม
เรามาทำบุญนะครับอยู่ในข้อวัดปฏิบัติของหลวงตาของพุทธศาสนานะครับนะ
ครับ
ส่วนเรื่องข้างนอกเราอย่าไปตีความอย่าไป แต่งมโนแต่งอย่าปรุงแต่งนะครับพระท่านก็สอนอยู่ตลอดนะครับรู้จักวางรู้จักปรงนะครับนะ
ครับ อืม ครับ
ของทุกอย่างมันเป็นของสมมตินะครับ
ครับนี่สาธุครับ
อย่าไป อย่าไปอย่าไปขยายอย่าไปแต่งอย่าปรุงแต่งนะครับนะ
อืม
ถ้าเรามาทำบุญเราก็ต้องทำบุญนะครับ
ครับอืม
นะผมก็ไม่ได้ติเตียนใครนะครับนานาจิตตังคนเราก็ห้ามความคิดไม่ได้เนาะ
ครับ
อ่าแต่ถ้าคนที่ฟังต่อไปก็ เอาไปคิดพิจารณาเอานะครับเนาะ
ครับ
อ่าเรามาทำบุญก็ทำบุญนะครับเนาะโอเคนะครับขอบคุณครับทุกท่านครับผม
อืมครับขอบคุณมากครับพี่บ่าวถินฮะนี่จาก
ครับผม
อ่าเป็นแอดอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกเป็นยูทูบเบอร์นะฮะช่องอ่าบ่าวถินนะครับขอบคุณมากครับผม
ครับผม ครับ
นี่ฮะก็นำรถ คันนี้นะครับแม่บ้านก็อนุญาตให้นำมาอยู่ในขบวนมาช่วยขนสิ่งของต่างๆนะครับของตาบุญชื่น นะครับมาขอบคุณมากนะฮะทุกคนนะครับสวัสดีครับ